สบายดี วันนี้มาพบกับ Ling ค่ะ Ling สาวลาวนะคะ วันนี้ Ling จะมาพูดเกี่ยวกับว่าคนลาวที่ไปเที่ยวไทยเขาชอบไปทำอะไรบ้าง คนลาวจะชอบไปช้อปปิ้งค่ะ ช้อปปิ้ง ถ้าไปช้อปปิ้งไปซื้อเสื้อผ้ากระเป๋านาฬิกา เป็นพวกของแต่งกาย เป็นของแบรนด์เนม คนลาวจะชอบไปซื้ออยู่ที่เซ็นทรัล และก็ที่สยามพารากอน ที่เป็นเสื้อผ้าที่ไม่ใช่แบรนด์มาก ที่เป็นแบรนด์ธรรมดาที่เป็นราคาถูกหน่อย ที่เป็นซื้อราคาส่งก็อยู่ที่ประตูน้ำค่ะ และก็อยู่ที่บิ๊กซี คืออยู่ที่อยู่อุบลนะ ที่ด้านล่าง เสื้ออะไรนะ เสื้อเป็นสีค่ะ เขาจะขาย ถ้าซื้อ 12 ตัวซื้อเป็นโหล เขาจะขายลดราคาลงอีกนะคะ ถ้าเป็นตู้เย็น ทีวี ตู้ซักผ้า จะชอบไปช้อปปิ้ง จะชอบไปซื้ออยู่ที่บิ๊กซีค่ะ และถ้าเป็นพวกของกินของบริโภคจะไปซื้ออยู่ที่แมคโครโลตัสค่ะ เพราะว่าได้ยินเขาพูดว่าอยู่ที่นั้นถูกกว่าค่ะ ถ้าไปทะเลชอบไปเที่ยวที่พัทยา เพราะว่าพัทยาเป็นทะเลที่สวยมากๆ และเป็นที่นิยมของคนลาวมากๆ เลยค่ะ อาหารอร่อย และก็ธรรมชาติทะเลสวยงามมากค่ะ แต่จุดสำคัญก็คือไปโรงพยาบาลค่ะ เพราะว่าโรงพยาบาลอยู่ที่ประเทศไทย เขามีคุณหมอเก่งมาก และก็เก่งเยอะค่ะ อุปกรณ์ทันสมัย ใครไปนะ ใครก็ชอบพูดว่าอยู่ที่ประเทศไทยต้อนรับดี และก็การไปมาก็สะดวก ถ้าเป็นของฝาก คนลาวจะชอบซื้อกุ้งปลาหมึกมาฝากกัน เพราะว่าที่ประเทศลาวไม่มีทะเลติดค่ะ และคนลาวชอบกินอาหารทะเลมากๆ เลย สุดท้ายก็ไม่มีอะไรมาก และนี่คือสถานที่ที่ Ling มาถ่ายทำนะคะ สวยงามมากค่ะ สวยมาก นี่เป็นภูนะคะ Ling ขึ้นมาถ่ายที่ภู และข้าง Ling วัดนะคะ Ling มาขอพร เพื่ออาทิตย์หน้า Ling จะสอบแล้วค่ะ ธรรมชาติสวยงามมากเลยค่ะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Ling ด้วยนะคะ บ๊ายบาย